สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี นะฮะ ทุกคนทุกท่านนะครับ เรื่องนี้จะจบลงยังไง ลงยังไง ไม่ใช่รอเรือนะครับ มีอยู่สองเรื่องด้วยกัน นะครับพี่น้อง อืม เรื่องแรกขออนุญาตครับ เรื่องแรกนั่นก็คือเทิงบาปเทิงคิดฮอด นะครับ ถ่าย เอ็ม วี มือนี้ ปล่อยเพลงเต็มวันที่สิบแปด ปล่อยเพลงเต็มวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้เทิงบาปเทิงคิดฮอดทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับต้องการที่จะให้เป็นเพลงไหลสืบเนื่องต่อกันเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจจุดนี้แล้วเนาะนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเพลงที่ คุณภาพผมว่าผมได้ฟังแล้วนะครับผมก็ได้ฟังจนจบแล้วแหละ นะครับ มันเป็นเพลงที่ คืออดเตยบ่ได้ดอกนะครับเพลงเนี้ยคือฟังแล้ว ฟังแล้วหนึ่งนะครับมันตรงกับ เขาเอ่นว่าสะท้อนสังคมในอีกแง่มุมหนึ่งคือกันกับเพลงสมัยแต่ก่อนที่เพลงที่ว่า บ่ย่านดอกบาปมันบ่ขี้สร้างสูบยาถึงแม้อ้ายมีพันยาขอมาเป็นชู้ทางใจ จำได้บ่ครับพี่น้องครับ หน้าเวทีร้องตามทุกคนเลยแต่ก่อนนี่ บทเพลงนี้ท่อนนี้นะครับแล้วเทิงบาปเทิงคิดฮอดผมจะติดฝากไว้เลยครับพี่น้องครับสิบแปดนี่แหละ อ่านะครับถ่าย เอ็ม วี วันนี้ล่าสุดป๋อมแปมรับบทเป็น เมียน้อย <laughs> เออนะครับถ่ายแล้วครับ อ่าใส่เสียงแล้วเมื่อวานนี้ นะครับมิวรัชดาพรลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับมาสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับแล้วก็วันที่สิบแปดนี่เล่นอยู่ อ่างานพระธาตุพนมบ่ปาดงานใหญ่พี่น้องครับ งานใหญ่ นะครับ เรื่องราวมันสิจบลงจังไดสำหรับบทเพลงนี้ นะครับอืมเทิงบาปเทิงคิดฮอดนี่ ผู้คิดฮอดนี่สิเป็นจังใดอ่านะครับคือมันมวนอะมวนผมผม อาจจะบอกว่าการันตีมันก็เอ๊ะมันบ่ได้เพราะว่ามันใน YouTube นะฮะ มาเรื่องที่สองบัดนี้ นะครับ เอาใจมาเว้ากันเด้อบัดนี้ฮะ นะครับ เรื่องนี้ ผมยังไม่เคยทำคลิปเลย กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะครับที่เป็นเรื่องราวกระแสกัน ถือว่าแรงเลยทีเดียวสำหรับ น้องอุ๋งอิ๋ง สำหรับทีมหลังบ้าน นะครับ อ่า ที่มีประเด็นกันต่างๆนะครับ ถามว่า เอ๊ะ ผมเป็นหยังคือบ่มาเว้าเรื่องนี้นะครับ ช่วงที่มันเป็น อ่า กระแสเป็นข่าวเว้าต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ ปากต่อปากกันมานะครับ ปากต่อปากนะครับ นะครับ ต้องเป็นปากต่อปาก เพราะว่าเจ้าตัวเขายังไม่ได้ออกมาแถลงนะครับ อืม คือเว้าต่อกันมาเว้าต่อกันมาอ่ะได้ยินว่าจั่งซี้จั่งซี้นะครับก็นำมาเว้ากันนะครับ แล้วก็เห็นคนนี้ <coughs> โพสต์คนนั้นโพสต์ก็นำมาเว้ากันในลักษณะนี้อ่ามันก็เลยกลายเป็นปากต่อปากกันมาหูต่อหูได้ยินมาก็มาเว้าสู่กันฟังนะครับ เรื่องเหล่านี้ครับ ผมถือว่าเป็นเรื่อง <coughs> เรื่องครอบครัวเด้นะครับ เรื่องภายในครอบครัวและมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับ ผมถึงบ่อยากจะไปเจาะลงลึก เพราะเราก็คือบุคคลที่อยู่นอกรั้วครอบครัวของเพิ่นนะครับ บุคคลที่อยู่นอกรั้วของเพิ่นอืมเข้าใจบ่ครับ ถ้าสมมุติมันพลิกมาอย่างเงี้ย หรือมันไม่เป็นเหมือนที่เราพูดอย่างเงี้ย มันจะเสียนะครับ มันจะเสียหนึ่งเสียคนผู้เว้านะครับ เสียคนผู้เว้าสองนะครับ เสียตัวเพิ่นเอง เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงจังเสียนะครับ อืม ฉะนั้นผมก็เลยว่า เอ๊ะ ให้เรื่องมัน เขาเอิ้นว่า นิ่งๆ อ่า นิ่งๆ หรือว่าทรงตัวไปก่อน อ่า มาเว้าในที่นี้ ผมไม่ได้มาเปิดประเด็น ไม่ได้มาพูดถึงความจริงใดๆทั้งสิ้น มาเพราะความสงสัยนะครับ มาเพราะความสงสัย ผมบอกได้เลยครับ ถึงแม้ว่าผมจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่า อยู่ใกล้น้องอุ๋งอิ๋งพ่อเอกแม่หน่อยนะครับ มันก็คืออยู่ใกล้ในบริบทของการแสดงของศิลปินในครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไม่ได้ไปอยู่ใกล้ในบริบทนอกจากนั้นนะครับ แต่ผมก็มั่นใจครับ ถ้าตราบใดที่นะฮะอีหล่าหรือครอบครัวของอีหล่าเนี่ยนะครับ อืมทำอะไรใดๆก็ตามแต่ภายใต้ชายคาคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มันบ่เล็ดลอดสายตาไปดอก อันดับแรกเลยพ่อโจนะครับ อืม เบิ่งตลอดครับ <coughs> แล้วก็พี่น้องสังเกตบ่ทุกเรื่องราว อ่า ที่เป็นเรื่องที่บ่ดีเกิดขึ้นเนี่ย นะครับมันจะเกิดขึ้น นอก สาวน้อยเพชรบ้านแพงตลอด เนี่ย คิดคือผมบ่ครับ นะฮะอันนี้มันก็คือนอกเหนือเด้นะครับคือคำว่าพอโจเนี่ยถ้าบอกว่าพอโจเป็นหยังคือบ่เบิ่งหล่า นะครับเป็นหยังคือบ่สนใจหล่า นะครับคือคือการพูดหลังเวทีแล้วก็ออกกล้องเนี่ยนะครับอันนั้นมันเป็นคอนเทนต์ทุกอันนะครับทุกอันที่ว่าพอโจบ่สนใจหล่าหล่าบ่สนสาบ่สนใจพอโจที่ว่าหยอกกันนั่นก็คือคอนเทนต์ทุกอัน นะความจริงไม่มีอะไรนะครับมันก็คือคอนเทนต์นะฮะ แล้วพี่น้องครับ นะฮะ มันมีช่องว่าง นะครับผมเคยบอกกับพี่น้องครับว่า ระหว่างพ่อโจเนี่ยแน่นอนนะครับ มันมีช่องว่างของครอบครัวอีหล่า นะครับให้เพิ่นเป็นครอบครัวของเพิ่น นะครับคือส่วนนั้นบอสโจเล่าสิ บ่ไปยุ่งเด้ นะครับเล่าสิบ่ไปยุ่งเพราะว่าบางคนเพิ่นบ่เข้าใจที่ผมต้องเว้าแนวนี้นะครับบางคนเพิ่นเข้าใจเป็นตุเป็นตาไปอีหลีว่าพ่อโจบ่สนใจน้องอุ๋งอิ๋ง อ่า นะครับซึ่งมันมีช่องว่างอยู่ ครับพอมีปัญหาจังนำมาปรึกษาจังนำมาคุยกัน นะครับนะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจึงได้นำมาแก้กันนะครับอันนี้ไม่ได้ว่าใครผิดไม่ได้ว่าใครถูกนะครับเพราะผมไม่ใช่ศาล นะครับอ่าบ่ได้ว่า ครอบครัวอีหลาผิดนะฮะ บ่ได้ว่าพ่อเอกบ่ได้ว่าแม่หน่อยบ่ได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเพราะทุกสิ่งจะดีหรือไม่ดีมันไม่มีใครรู้นะครับว่า มันจะเกิดขึ้นภายในอนาคตนะครับคือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมก็บ่ฮู้อีหลีนะครับผมได้ไปนำเบิ่งข่าวอ่าได้ไปนำพี่น้องเว้ากัน เดี๋ยวนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่า มันสิจบลงจั่งใด อืม เขาเจ้าว่าคลิปต้นเหตุ เพิ่นลบไปแล้วพะนะ นะครับผมก็นำไปเบิ่งบ่ทัน มันคือคลิปอะไร นะครับพิมพ์เข้ามาพี่น้องครับพิมพ์เข้ามาเบิ่ง ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่ใครที่พอจะรู้เรื่องราวคร่าวๆนะครับ อ่าแล้วคลิปที่เพิ่นคลิปที่เพิ่นลบเนี่ยนะครับ มันคือคลิปอะไร ผมเบิ่งบ่ทันนะครับมันก็เลยสืบสาวราวเรื่องไม่เจอ นะครับเพราะว่าผมก็เบิ่งแง่งทางนี้เด้นะครับเช่นว่าน้องอุ๋งอิ๋งมาอ่าแล้วก็งาน นะครับ อ่าของน้องอุ๋งอิ๋งอ่าของวงด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ภาพออกมามันสวยงามทุกๆคนทุกๆแผนกทุกองค์กรนะครับมีความสำคัญยิ่ง นะครับ อืมคลิปนั้นลบไปแล้วพะนะผมไปไล่หาเบิ่งพี่น้องว่าคลิปนั้นเพิ่นลบไปแล้วว่าซั่นนะครับอ่าแล้วก็เห็นล่าสุดบ่าวโทนเพิ่นได้ออกคลิปมานะครับมาอธิบายหยังบุผมไม่ฟังนะครับผมไม่ฟังเพราะอะไรครับถ้าผมฟังนะครับมันก็จะกลายเป็นฟังข้างเดียวนะครับมันต้องฟังสองข้างผมก็เลยบ่ฟังมันสิเฮ็ดให้จิตใจเฮาเนี่ยนะครับอาจจะเบี่ยงเบนไปอีกคนที่พูดก็ได้คนที่พูดนะครับเขาจะมีคนฟังแต่คนที่ไม่พูดล่ะมันก็จะไม่มีคนฟังใช่ไหมครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนใช่ไหมครับเราควรจะเชื่อเพราะอีกฝ่ายหนึ่งพูดอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้พูดอ่าคนพูดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับคนที่ไม่พูดเขาจะคิดว่าคนพูดย่อมมีความน่าเชื่อถือกว่าเสมอผมก็เลยบ่ฟังอ่าเพราะว่าเพิ่นเว้าผู้เดียวนะครับฉะนั้นพี่น้องครับ <coughs> คลิปนั้นผมไม่ได้เห็นอีหลีนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าตราบใดที่นะครับทุกอย่าง <coughs> เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่าเวทีอันสง่างามทรงเกียรติที่อีหล่ายืนอยู่เนี่ยนะครับบ่อึดแต่สายตาจับจ้องดูแลครับนะครับเพิ่นเห็นเบิดนะครับแต่ถ้านอกเหนือจากนั้นมันก็มีช่องว่างมีการแบ่งการเป็นส่วนตัวการเป็นครอบครัวนะครับอืมมันเป็นจั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจนะครับขยับออกมาก้าวหนึ่งเด้เฮาต้องขยับออกมาก้าวหนึ่งเด้นะครับเพราะว่าเฮาบ่เป็นคนในครอบครัวอีหล่าเฮาก็ขยับออกมาก้าวหนึ่งปุ๊บแล้วเราก็ดูนะครับพอผมเชื่อนะครับว่ามีปัญหาอีหยังนะครับครอบครัวอีหล่านะครับสิมาปรึกษาพ่อโจเสมอนะครับนั่นล่ะพี่น้องครับส่งกำลังใจให้ครอบครัวน้องอิงเพราะนั่นคือศูนย์รวมความสุขของเฮานะครับอืมและก็เป็นกำลังใจให้พ่อโจเชื่อพี่น้องครับเล่าเบิ่งแง่งอีหล่าตลอดเมื่อคืนนี้ก็น้ำตาสิไหลนะครับเมื่อภาพนี้มันเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับอืมทะเลดาวหอบฝันมาหลังหาดพบกันในคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับจังไหนก็พิมพ์เข้ามาคอมเมนต์ตามที่ผมสอบถามไปนะครับคลิปผมบ่ได้เบิ่งเขาเจ้าว่าเพิ่นลบคลิปแล้วพะนะนะครับอ่ะซ้ำนี่แหละพี่น้องครับโฟกัสที่อีหล่านะครับเพราะว่ากฐินอีหยังกะผมก็บอกเสมอเด้นะครับให้ทักไปแฟนเพจอืมเพราะแม่หญิงแฟนเพจหรือเห็นแม่หน่อยนะครับเห็นพ่อเอกนั่นคือความปลอดภัยที่สุด นะครับเนาะนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้มื้อนี้พบพ้อกันอยู่พระประแดงอาเขตเมื่อคืนกับสนามแตกเจ้าภาพได้ขยายสังกะสีมื้อนี้ก็ไปกันหลายๆครับ คลิปนี้ เอาอย่าลืมกลุ่มปิดนะครับเริ่มเมื่อวานนะครับแล้วก็มื้อนี้ก็มื้ออื่นสามวันสามร้อยสามสิบสี่บาทหนึ่งวัน หนึ่งร้อยสิบเก้าบาททักไปได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจสวัสดีครับ